เดี๋ยวกูจะแบกให้แล้วกัน ถ้ากูไหวนะ
โดนนี้
คิดที่ไกลนะพี่คิดที่ไกลไหมเฮ้ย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 ผู้ชมมา
บูเชอร์มาบูเชอร์มาสามวิสามวิสามวิ
เฮ้ยโอ้โหแม่งไฟเลยอะ
มาแล้วกูมาแล้วเพื่อนๆกูมาแล้วเพื่อน
เฮียมันเวลสิบเลยนะ
ไหว
มันจะรีบไฟไปไหนวะ
กำตายหน่อย เออสวย
กูก็สวยแบก ไปอยู่พี่ไปอยู่
โอ้โหไอ้เฮียนี่มา
กูตายแล้วไม่ต้องห่วงเฮ้ยก๊อฟตีมันก๊อฟที่ขวาก๊อฟที่ขวาโอ้ยโอ้โหโดนอติก๊อฟรีบมานะฮะ
ให้ไปไปให้ไปไปฟาร์ม
เฮ้ยมันจะตีกู
ตัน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 
เฮ้ยสวย
สวยพีทแบก ฆ่าฆ่าบูเชอร์
เออ
สวย
โอ้ย
ไอ้ก๊อฟ
นี่มาแล้วเพื่อน
กูอะไรกูอะไรอยู่
โอ้กูโดนพิษไอ้เหี้ยโดนทุกอย่าง
มานากูหมดแล้วเพื่อน มานากูหมดแล้วเพื่อน
ไบไบตะข้างหน้ามาไบน้อง
มานากูสุดพันแล้วโอ้
เอาเฮียไบไปไม่โดน
ไอ้ไบร์ทโอ้โหเต้มีวอด
ดูบอร์ดดิเต้
มีวอด
เอาเห็นแล้วละ
เยอะไอ้เหี้ยดูบอร์ด
คลิปเฮ้ย
เยอะไอ้เหี้ยทั้งหนาก็ไม่รู้
นี่เสียงฮุกตรงไหนไม่รู้ เฮ้ยอยู่ตรงคูเนี่ยเอาเฮียเพื่อนแม่งฟาร์ม
ข้างล่าง
มันยังมันยังมันมันยังมากันอีก
นี้หมดแล้ว โดนทุกอย่าง
ก๊อปดีนายหน่อยก๊อปดีนายหน่อย
มันดีได้ไม่ได้พี่
โอ้ไม่ทันแล้วว่ะพีท
ไปกับตาย
กูตายแล้วเพื่อนที่นี่มีบิง
เออแอคโคสแล
สลามมาไอ้ยาบูเชอร์มาอีกแล้วครับบนเฮ้ย
มึงว่ามัน
เอ้าเฮียตามไม่โดน
damage ไม่มีว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ก๊อป damage ไม่มี
โอ้ยอยู่ห้าคนเฮีย
เหี้ยแม่
ต่างคนต่างฟาร์มเฮียไบก็ฟาร์มซีก็ฟาร์มกูก็ฟาร์มเฮียตัวฟาร์มสามตัว
บนปล่อยไปแล้วก็ น่าไปกันหรอก
อื้อหือไอ้สัตว์นี่ไงเอาก็กูตายแล้วเพื่อน
ไอ้ก๊อฟ
เย็ดแม่
โอ้โดนคีบไอ้ห่า
สวยสวยได้คิวเอ้ย
อื้อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
สวย
<laughs> ไม่ได้ damage สักที เอล ซี บอกเว้ยเกมโง่
เย็ดแม่อะ
ใบวิ่งไอ้สัตว์
พากันหนีพากันหนีพากันหนี
ไอ้ใบขอ หน้าหีกูจะได้ชาร์จแล้ว นี่ไงขอ เป็นไงละมึงไอ้เหี้ย <laughs> เป็นไงละมึงขอ
อืม
เดี๋ยว
อืม
เฮ้ยก็
กูหมั่นไส้ เฮ้ยได้ปะ สวยสวยสวยไอ้เหี้ยกูโดนเรือแล้วก็ตาย
ตึงวะ เจอกันเพื่อน วาร์ปแม่งเลย
แล้วไปหน่อย
โหเหี้ยอะไรวาร์ปเลยไม่สนอะ เฮ้ยเอาตีใส่กู เอาตายไปตายจริงก๊อฟกูตายแล้วเฮ้ยก๊อฟโดน โอ้ชิ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โวยมันไส้ เต้สวยโอ้ยสวยเหี้ยเต้มันโคตรสวย
ไอ้เต้
<laughs> กูตึงมาก๊อฟกูตึงปะ
เหี้ยเต้บิง บิงบิงบิง
โอ้ย
เฮ้ยกูตึงมาก๊อฟน้องตีมันตีมันตีมันผีตีมัน
สวยสวยค่ะมันไอ้เหี้ยดันดันตัวเปิด
เออ ไอ้ก๊อฟเปิดให้ไงไอ้ก๊อฟเปิดให้แม่งยืนห้าตัวครับต้องเอ็กโคแล้วไอ้เหี้ยไอ้ก๊อฟเปิดให้นะเมื่อกี้นะ
แขน
ก๊อฟคนเดียวนะเครดิตนี้ให้ก๊อฟเลยบอกไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งมีนี่อะไรวะเอ้า มันไฟใครวะเพื่อน
เฮ้ยมันโอ้โหดูดูมันเข้าดิ
เหี้ย
โอ้ยกูโดนตัน โห กูไม่น่าไอโคไอ้ที่นี่เลยวะ
โอ้ยสัตว์ สวยสวย
สวยสวยเลยคนเดียวเลยคนเดียว มีมีก๊อปไปตามปะก๊อปไปตามปะ
โอ้
ไม่ได้ไอ้ก๊อปสโลจัดสโลจัดไล่มันพิษไล่มันไป
หนืดเต้
ชิงชิงชิงสับสับเล็ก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  เออ
หนีเร็วไอ้เหี้ย
ไม่ถึง
เหี้ยกดคิวคิวทันปะวะ เอ้ยสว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 ย
เออ
พี่ไปพี่ไปพี่
เล่นแม่งดิ
ดูกูสับเล็กไปดิ
ไปพี่ไป สวยก๊อปแบก
สู้ๆนะทุกคน ไอ้ใบตายควายยืนโคตรโง่เลยเหี้ย
หูเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยกูโดนพิษ เฮ้ยกูโดนพิษ สโลชิบหาย
โอ้กูเดินไม่ไหววะ
ตายตายตาย
เฮ้ย
อืม
เตะ
เต้
สวย
โอ้ยสวยพีท
เฮ้ย
สวยพีทก็เฮี้ยแล้วมันนี่หว่า พีทเป็นหนึ่งพีตันให้
ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่กดหมอกไอ้สัตว์
เพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วย
เฮ้ยตามไม่โดน ไปอย่าพิษ เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย สวยเต้
โทรสองรอบยืนรอได้ก่อน
เฮ้ยเราข้ามไปตีป้อมป้อมรู้ได้ไหมวะ
หืมไอ้เหี้ยหืม
กูมีเกิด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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไอ้เหี้ยใบไม่มีใบแบ็คไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย สวย
แล้วมึงจะว้าไปทำเหี้ย
โอ้ยกูโดนกัด กูโดนกัดช่วยด้วย ก๊อฟสวย
หืมไอ้สัตว์
เออเป็นแมวตายกูเชื่อว่าแล้
ไอ้เหี้ยเอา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 สวย
วโอ้ยก๊อฟสวยก๊อฟแบก
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะไปไหนไอ้สัตว์มึงจะไปไหนไอ้เหี้ยมึงจะไปไหนเย็ดแม่ไอ้ลูกกะหรี่
ไอพี่โดนพี่โดน โอ้
สวยเต้
เฮ้ย
ก๊อฟสวย
เต้
เออ ก๊อฟแบกมากน้อง
ไอ้ไบร์ทไปตีเหี้ยอะไรของแม่งวะ
กูดูมานามันกูดูมานาม
ไปตีบ้านดิเฮ้ย
สัตว์
ัน เย็ดแม่ กูจะเย็ดหน้าเฮียบาย
ไปตีเฮียปัญญาอ่อน
เหี้ยเดินไปตีป้อมอะไรวะไบร์ทตบกระบาลไม่
พี่ปั่นไปนิดไม่เป็นไร เอ้าต้า
อ้า
เหี้ย ยังไม่เดินกลับหลังอะดิน้อง
ไอ้ต้า ไปอยู่ไปอยู่ โอ้โดนตัน
อุ้ย
สวยต้าแบกมาก ครับโอ้ยสวยนภัสแบก โอ้คม สวยพีสับไป เออได้มาคิวนึงฆ่าพีพี่ฆ่าพี
ต่อ
เอานภัส
เฮ้ยนภัส
ช่วยกันตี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  แทงให้กูแทงให้ เฮ้ยตา
เฮ้ย เกาหลีอะ
โยนมาทำเหี้ย
มาเคลียร์คลิปนี่เดี๋ยวเคลียร์คลิปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้เดี๋ยวมันได้
นะกูมีตังกูมีตังกูมีตังมีปั่นปะ ปั่นไปเลย
โอ้
พีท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 
โหเต้เฮ้ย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 
โดนคอสายฟ้าเพื่อนกูไปดิตากูเดินฮะ เฮ้ยเฮียไม่ได้แล้วไอสัตว์ตายดิอย่างเงี้ย โซโลคิว อาตายิงอาตายิงอาตายิงไม่สนเคียนะ
อย่าแบ็ค เออ
เอาว่าแตงโม ไปอยู่เฮียวิ่งไม่ถึง
แตงโมสตีแตกครับ เยี่ยน้ำลายยืดดิสัส
เฮ้ยเสียม แบ็คโฮอยากได้แตงโมมากๆมาดูของเกาะมันเต็ม
แบ็คโฮ
<laughs> ของเกาะเพียบ
เต้มีบิงยัง
ไม่เข้ามีมีมีเอาไหม
เพียมไปเลยมันจะดีวอร์ด
ตา กูตายไปเนี่ย
อ่ะ
ไม่ตายเต้ขอโทษว่ะลาก่อน
ข่วยเอ้ย
กูลงกูลง
ไอ้นี่เอากูไปตายแล้วเนี่ยเร็วมาก
เลเวลสิบหกเร็ว
พิษอุ้ยโหตายวะกูว่าตายไม่มี
ไม่
ไม่มัน
โล่
ตายเดี๋ยมันมันมีมันมี
ก้มเว้ยมันก้มไปยังอ่ะ
มันมันมัน
ไม่มันมันมีดันแล้วมีดันแล้ว
ไม่มีดัดมีดัดมีดัด
กดดันไปแล้วกดดันแล้วก็โล่โล่โล่หายไปแล้วโล่หายไปแล้ว
ไอ้โยนไม้ไปโยนไม้ไป
ไม่ ถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะมันตายเว้ยโล่โล่มันหายแล้วเนี่ย
ไม่พีเพิ่งสับตายตายตาย
ก็ไม่ตายเลย
เออ ก็บอกว่าโล่มันหายแล้วน้อง
มึงยังมีปั่นอยู่น้องมึงยังมีปั่นอยู่
เออ ต่อให้มันกดโล่มึงก็ปั่นไปดิ
ถ้ามีคนซ้อนนะ
คนซ้อนมึงก็ตายแค่แหละมันจะคิดเหี้ยเลย
ก็ปั่นออกกันน้อง
Solo queue อ่ะดันให้ตา
ไอ้เหี้ย
ไม่ระวังท้ายนะ
ข้ามให้ได้แล้วกัน โชคดีโอ้โหลาเวทไอ้ต้า
แฟดแบงค์ เอ้า
โอ้
เฮียแล้ว
<laughs> วิ่งตาเอากูไปตายแล้วนะไอ้สัส ไอ้เห้ย
เหี้ยเตรียมีอีกแล้ว
คุย
เตรียมอีกแล้ว
เอากูไปตาย
วิสแต็ก อิม ตายา โอ้ยทีมกูแต่ละตัวไอ้เหี้ยกูเลยจะเชื่อ
ตลอดเวลาเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจะฆ่ากูจริงเหรอ
เฮ้ยเฮียมีตัน มีแล้วมีแล้ว โอ้แรงสัตว์ เบคโฮ
เฮ้ยแล้วโหกูคนเดียวเลย
เฮ้ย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 
โยนมาโยนมา
นี่นี่อยู่มาเนี่ย ไอ้สัตว์ชิบหายแล้วเรากลัว
เฮียเตะสวยแล้วเฮียเตะคุกแล้ว
โอ้ย
เตะตีที่นี่ตีที่นี่ตีที่นี่
โอ้ย โอ้ยกูโดนตันไปหนึ่งพีกูกำลังเดินไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ร้อยหลุด
โอ้ยแบ็คโฮนภัสตันนภัส
ไม่ไม่ไม่มี damage แล้วไอ้ที่นี่คิว เฮ้ย
กู
โอ้ย
เอาข้างหลังอยู่โทษที
คิวคิวคิวเกมนี้มีแค่ damage คีแค่จ่ายที่จ่ายได้
รับดูเต็ม ต้องต้องปากดีแล้ววะถึงเวลาปากดีแล้ววะ
เฮียตายเลย ตายแล้วนะ
อยากอยากใช้อยากใช้เอจิตเนี่ย <laughs> กูรู้เลย
เฮ้ยไอ้น็อป
โคตรเหี้ย
เฮ้ย โอ้โหกูเจอมึงอีก โอ้โห ไปดิโดนคลิปลาเวทไปดิ
โอ้ยโยไปโดนคิก
อ้าว ตับคลิป
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปอยู่สามวิพิตันได้
สวยตั้มสวย
กูไม่รอดโอ้โ
โอ
อุ้ย
ห้
คลิปลาเวท
ไอ้เหี้ย
อืมเอาหมดนะพัอืม ไอโครัส
เอ้า
โอ้โหตัดสวย โอ้โหโคตรน่าเกลียดเย็ดแม่
โอ้โห
วิ่งมาตานในสัตว์
เอาไปเลยเหี้ยรางวัลออสการ์ยันแม่
ลากามามีลาเบนายโอลาตันเดตัตโต
เอามาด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 าไอเชียงวันฮวนไอเชียงวันไอ
เซราการโซ ซาลาการซาเซการ
โอ
เชียงวัน
้ย
ซีลาเซโซแต่ถ้ามันอยู่แล้วบ่เนี่ย
ไอเชียนวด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 
ไปมาแล้ว
กาแฟงาน
เชี่ยเนอะไปแต่
เฮ้ยมันขึ้นมาเอามันขึ้นมาเอาล่าเนี่ยมันกำลังไปเต้มันกำลังจะแย่งสิ่งที่เป็นของเรา
อ๋อไม่ต่ออย่างนี้ดีนายสวดชาตาละ
ไอ้เหี้ยหวาน
นี่ตาไม่ดีนายดิคนแต่งอ่ะ
กูป่า หายรุน
มาพี่อยากดูนี่น้องพี่อยากดูนี่เอ้ย
รุนพ่อรุนแม่ไงแต่มันจะตันกูมันโฮโกมันโฮโก
ไปเดี๋ยวไปมึงตายได้คอย
กูแตกละ โชคดี รูนไอสัตว์เจ็ดแม่โคตรพ่อโคตรแม่มึงรูนไอ้เหี้ย
ไปสักตัว
อู้
กูพิษลงได้ปะ
ได้อยู่ damage ได้อยู่ ไอ้ที่นี่ ulti ไปแล้วอาบดอน ulti ไม่มี ulti
เฮ้ยมีอันติป่ะ
เอามันเอาเชี่ยวมันติดีกว่า
เนอะ มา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 
โอ้ยอาบดอน ulti โอ้ยโอ้ย
มาไม่เข้ามาไม่เข้ามาไม่เข้า
ไม่คอสายฟ้าใหญ่อาบดอนคอสายฟ้าใหญ่ เลือก ulti แล้วพี่ฆ่ามันฆ่ามันไอพี่ฆ่ามันกูแค้น
อุ้ยตาหวาสวยเยี่ยไปไปหวาไปตาย
กูว่าไม่มีกูว่ามาแล้ว
ไปตายไปตายแล้วจูไอ้ไปตาย
ไอ้ใบแค้นไอ้ใบ
โอ้ยแม่
เออ
แค้นเออสกิล
กูแเลยเด็กเหี้ยว้ามกูหมากำลังจะมาส่งไอ้เหี้ย
ตะโกนอยู่นั่น
มึงจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้าเอ้าเอ้า
ดากอนอเออสกิล
โอ้โห หวยถอกก็ลอกแท้ร้านกูเป็นเสี่ยวเลย
ไอ้ต้าไอ้ต้าร้อน
เฮ้ยช่วยด้วย
ไปมีเบียร์โคปะเนี่ยตรงนี้
มีมีมีไม่ได้ไม่ได้เบี้ยงกูดาวเบี้ยงกูดาว
วิ่งมาไปวิ่งมาเรื่อยๆไปโอ้ยไปไปโคตรสวย
ช่วยด้วยผม
ตัวต้ายิงมาต้า ต้ากูแค้นอ๋อ
เฮ้ยมีใครช่วยตายได้ปะ
เฮ้ยเอาไปแล้วมันแขนกู
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยต้าด้วย
กู
ตีมันไป
โอ้ยแม่
เอาแบบให้หน่อย
แทงพ่อมึงกูจะตายเหมือนมึงอะมาอยู่มาอยู่มา
ตาตาโดนตาย
โอ
อยู่มาอยู่มีบิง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 
้น้อง
เฮ้ยบิงจับบิงจับโอ้โห
โอ้ย
มึงกูแค้นมันแค้นกูไอ้ตา
วัดไหนเปล่าวัดไหนเปล่า
วิ่งไม่วับสี่วิสี่วิ ลองฆ่าได้ก็ลองไอพี่ลอง
มูติดอ่ะ
อืม
อุ้ย
ขนาดนั้นบอกไอ้เหี้ย
solo queue เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูโดน
ยี่ดี
กูโดนไป เออวัตเตอร์ไฟวัตเตอร์ไฟพีท
เฮ้ยพีท
ถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ปัน กูโดนใบตาย
อยู่ดียี่พีก็เข้าไปเฉยเลยไอ้สัตว์
ได้คลิปเสร็จเลย
แบ็คมาแล้วด้วยเฮียก็ยังไม่ได้แบ็ค
รอเลย
โง่
รอเบ็ด
ผมละเฮ้ยต่อดิ
โง่พ่อโง่แม่มึงไงสัตว์
เอ้าเฉยเลย
เฮ้ยมาเออหายไปเลยถ้าลองโดนตบทีเดียวตาย
เป็นไฟเออร์
ตาเกาะเยอะหน่อยกูลืม
โอ้ยเหี้ย
บัตเตอร์ไฟมามึงจะขึ้นทำไมมึงตีมึงตีบัตเตอร์ไม่ได้เข้าแล้วตอนเนี้ย
ไปตาไป
ไอพีทระวังตายพีทระวังตายพีท
สับเล็กพีสับเล็กสวย
ตายคุยอะไรไปตายคุยอะไรไปมันยาวหรือเปล่าไป
เออเกือบแล้ว
ไอ้ไปเพื่อน
ป้อมป้อม
มันยาว
เอาไป
ป้อมป้อม
หรือเปล่า
เกือบ
ไปไปหัวดิเชื่อหัวดิ
ป้อมป้อม
แล้ว
ไม่มีดัดเลยนี่ฆ่าไม่ได้มีดัดอ่ะ
กูมีดัดนะไหม
มีเฮกก็มีเฮกก็มีเฮก
สวยไอพี่สับจนตายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่าตายดิมึง
อืมสวย
โอ้ย
อืมหายไปเลย
อุ้ย
ไปเลยเฮียพี่มี่
เนเปีย
ใช่เหรอ
ทีเดียวหายไปเลย
เออ
ผมมาดีวายวะ มาก็มึงมึงเอ้ย
เฮ้ย หายตายมึงอะ
เดินสวยมาก
เดินออกมาเดินออกมาอุ้ย
สวยไปโอ้ไซเลน
โอ้
ไปโดนใบนะเอานะ
กูโดนใบกูโดนใบ มีรีเฟเชอร์มีรีเฟเชอร์แม่งไม่ตายเฮีย
อุ้ย ตาตาลองตา
ไซเซอร์เฮกแล้วไซเซอร์เฮกแล้ว สวยไป
โอ้ยกูแบกกูแบกมากกูแบกไม่ไหวแล้วไปไหน
ฟอตอฟอตับข้างบนนี้
แบกพ่อมึงเอาไซเลนกูเนี่ยของจริงเลยอุ้ย
มึงมานี่ อ้าว
สว ยตายซะอ้าวอีพีสับคลีป
เออ
อืม
ไอ้เหี้ยมามาแล้ว
ขาดให้อยู่ ไอพีท
กูตายไปเลย
ต้าระวังตายต้า
นี่มีเฮียอะไรละ
อาตาไม่ตายอา
ต้องเห็นแล้ว
ไม่มีเหี้ยอะไรจะเสียละไม่มีเหี้ยอะไรเอ้
ตาก่อเยอะ
ตีม้าไปดิเออ
ยมันเอาม้ามามันเอาม้ามาล่อมันเอาม้ามาล่อตีมึงอะตา
ลองพิงลองพิงลองพิง
แป๊บ
ไอ้เหี้ยอันตีมันก็ใช้ไปแล้วตีมัน
กูตาย เดเปียเดเปียอยู่นี่เดเปียอยู่นี่ มันบายแบ็กมันบายแบ็กมันบายแบ็ก
ไม่ตายเอาเปียมาแล้ว
ตาตีป้อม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 เจ
อืม อืมอืมอย่างแรงแตก
เจ เฮ้ยตานิกตานิกเจ เจ
easy ไปไป easy ไป easy สวย
โอ้มา
อีซีเจ
โอ้ไอ้เหี้ยตานี้ออกไอ้นี่เลย เอาเมดเลยเอาเมดถึกเลยนะเอาเมดเกิดเลยนะ
ไปไปเล่นยาเขียว
ต่อยไม่หยุดเอาเมดเตเรยูเนี่ยจบเลย
ไอ้เหี้ย
เอาไปเล่นยาเขียวไปละ
เมชเลงหวังเมชเลงหวัง
ไม่แสลงอังไม่แสลงอังไม่แสลงอัง
ยี่พีเล่นลิงจบกับกูอีกยี่พีเล่นลิงอ่ะนะแม่งก็บินนะแม่งก็เกาะต้นไม้แล้วก็ไอ้หมาใช่หมาตัวนี้วะ
เฮ้ยไหลวะไหลวะมีไหลไปช่วยวะเจ็ดสิบบาท
ไหลอะไรวะทุกคนโง่
คนโง่ ไหลโคตรปัญญาอ่อนใครเฟิร์สบัตรใครเฟิร์สบัตรถ่ายควยลงกลุ่มบอกเลย
ไหลสี่ร้อยตอนนี้
อ่าไอมีพลิกตั้งเยอะพลิกไวเปอร์มันยาอ่อน
แต่มึงรอดูดิกบปอกกูปัญญาอ่อนเดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้มึงอะตัวตั้งเยอะตั้งแยะตีขาแม่มึงอะลิงไงเหี้ยแล้วเล่นไม่เป็นด้วยสัตว์
ไม่เป็นแม่มึงไงไบร์ทกูเล่นดีกว่ามึงอีกลิงกูจะบอกให้นะ
เออกูร้อน
ก๊อป
มึงไปตาย
ก๊อป
ร้อน
ปะมึงก็ปีนต้นไม้เล่นนี่เหี้ยยังมึงดูมันกวนตีนหน่อยดิไอ้เหี้ยพีเดียมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วแต่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนกจะบอกกูหาแม่มึงไงสัตว์
เฮ้ย solo queue
ไอ้เหี้ยตีมันดิพีตีมันดิพีตีทีนึง
มี solo queue
สวยอีกนิดเดียวอ้อแม่เย็ดสวยสวยอีกอีกตัวหนึ่งดิอีกตัวหนึ่งดิอีกตัวหนึ่งดิ
ก๊อฟไม่ต้องลุ้นขนาดนั้นก๊อฟก๊อฟไม่ต้องลุ้นขนาดนั้นก๊อฟไม่ต้องลุ้นขนาดนั้นเลย
แล้วข้างบนเป็น เป็นควยอะไรกันนะไอ้เหี้ยข้างบนอ่ะเฮ้ยพวกมึงเป็นควยอะไรกันเนี่ยอย่างคุณตัวนึงพ่อมึงไงเวน
อีกตัวหนึ่งดิ
ไอตัวหนึ่งหวน
ตบปากไอ้เหี้ยไบร์ทไอ้สัตว์
ไอตัวหนึ่งหวน solo queue เปล่าข้างบน solo queue หรือเปล่าข้างบน
สวย
solo queue
โอเค
สวย
แม่งเดินโง่ชิบหายเลยกูโคตรเซ็งกับมา
ก็บอกแล้วมันเดินโง่เหมือนเจ้าของอะเอ้ย
อ่าไอ้น้องเล่นลิ้นไอ้น้องเล่นลิ้น
เงี้ย ไอ้ก็ หัว
อืมเอาเล่นมันดิ
ก็เพกสวยอย่าเพิ่งรอรอรอให้รอ
พี่เกเต้มันตันผิดทางมาดี
เฮกสวยตีไป ตีเออเอออะไรพีท
สวยมีคีย์พอดีเลยว่ะ
ไหนวิธีเล่นมังกี้คิงหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ไอ้เหี้ยไบร์ทมันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยบอกว่ากูกากไอ้แต่กูเล่นเป็นปัญญาอ่อนแล้วเปล่าไบร์ท
ไม่จะอ่อนพ่อ
แต่ไบร์ทมันมันเข้มจังวะเงียบคลิปเลย
โคตรอะอย่าไปเล่นเงียบจัดอะ
แต่บูเชอร์มัน
ไปมันเข้มจัด
เข้มจังวะ
ไปกลางไว้เฮียมันอยู่กับกูทำไมไม่รู้น่ะ
อ่าพูดถึงก็ด่า
มันมาวนเวียนหาพ่อหาแม่มึงมึงมิดนะเว้ยรอแค่นี้ฮุกไอ้
มันมันก็
อ๋อ
เฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่หน้าตาย
ไอ้ก๊อฟก๊อฟก๊อ
อืม
สัตว์ก๊อฟ
ฟก๊อฟก๊อฟก๊อฟ
ผม
ก๊อฟไปหนึ่งก๊อฟไปหนึ่งก๊อฟไปหนึ่งขอขอขอ
เอาเร็ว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 เลย เตะ
ปิดทาง
สวย
เฮกก๊อฟสวยโอ้ยเฮ้ย
อือหือ
เต้อุ้ยโฉย
ไปที่นึงดิ ข่วยพ่อมึง
โอ
สวย
ตายเหี้ย
้
ทำไมเลนกลางไม่ทันเลนกลางวะไม่มีใครอยู่เลนกลางเลยตอนนี้ไอ้เหี้ย
เออไม่รู้มันไม่ไปเลนกลางมันอยู่ล่างเว้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยไปตาย เฮ้ยวับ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 
แตกแล้วเฮียเฮ้ยตันพิษ
ผม
โดนนั่นน่ะไม่ไปไม่ว้าไม่ว้ามันอาจจะหมดมันอาจจะหมด
โอ้ ยเย็ด กูตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยไม่แดก
สวยเต้
ๆอือ
มาหมดดิฟิซอลเบด
มันน้ำหมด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 
ดิฟิซอลเบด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 
สวยเพื่อนตีแตกเลย ทำเหี้ยเพื่อนกู
ครับ อันตีฉี่แม่งเลย
ไม่มี
ไม่มีตีแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กอเพิ่งฉี่ไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เจฟิเชอร์ไอ้เหี้ย
พูดมา
ใจเย็นใจเย็น
คอม
เฮ้ย
ลูบิกได้ปะลูบิกได้ปะลูบิกปะหนึ่งหนึ่งลูบิกหนึ่งลูบิกหนึ่ง สวยก๊อฟ
เนี่ยก๊อฟแล้วการวาร์ปของกูแม่งแม่งแบบพลิกเกมอะแต่ไบร์ทด่ากูว่ากูเล่นไม่เป็นก๊อฟมึงมีความคิดเห็นว่าไงบ้าง
เฮ้ยหนีหนีหนีเหี้ยกู
มึงมึงไม่ไม่ไม่
กูไม่ได้พูดเหี้ย
หนีแล้วเพื่อน
มึงมีความคิดเห็น
อะไรเลย
เพื่อนใคร
โอ้
ไอ้พี่
กดมันวะ
โหเจ็ดแม่
ไอ้พี่เดินออกเลย
ล่างเต็มเลยเหี้ย
เหี้ยไปโดนแล้วเพื่อน
เอาไอ้ใบตายเฮ้ย ลูบิกลูบิกกูได้ลูบิกสวย
เออสวย
ผม
โอ้ยเตะ โอ้ยสวย
ไอ้โคชแลมไปเลย
มีมีมีสโมกไหมเอ้ยสวยคอมแม็ก
เอ้ยพี่ตีผมกูโดนไม่หยุดกูโดนไม่หยุดเชี่ยกบ
สวยก๊อฟ โอ้
กบช่วยกูด้วยกูโดนไม่หยุดเลยเพื่อน
อ่า
ไป
เหี้ยไปโดนอีกแล้วเหรอ
สิบวิน้องมีสตาร์ท
กูโดนไม่หยุดเลยเพื่อนโอ้โหจัดแม่
เหี้ยไปโดนอีกแล้ว
เชี่ยไปเอาไปแจกเลยฮะดูดิ
แจกพ่อแจกแม่มึงอะมึงดูมันมาดิเฮียไอ้สัตว์ขอบคุณครับ
เอ้ยคม
โอ้โห
อืมเย็นไปดิโง่
เหี้ยใบแม่งแจกไอ้เหี้ย
แจกไม่หยุดเลยไป
กูไม่ได้เล่นเลยเฮีย ไอ้ได้หี
ไปไปมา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 
มาแม่มึงมาต่อยกูพิษ
ไปไปไปสู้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 
หืม
พีทช่วยกูปะ
เหี้ย ไม่ทันว่ะ
กูโดนกูโดนฟิชชิ่งกูโดนฟิชชิ่งกูโดนฟิชเชอร์กูโดนฟิชเชอร์เอาเข้ามาดิเอาเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเออ
ฟิชเชอร์ฟิชเชอร์ไอพีทหน้ามึงอะพีท ลูบิกอะเออ
เฮ้ย
โอ้ยไม่ออกบิงเฮียออกเกอร์บิง
ไอ้สัตว์แม่ง
เหี้ยก็วัดใจบิงไอ้สัส
ออกเกอร์บิงเลยเหี้ย
ไม้ดันกลางนี่มึงอ่ะควาย
แม่ทำอะไรสักอย่างดี
มึงเห็นกูทำอะไรอยู่อ่ะยัดแม่
แม่ทำอะไรสักอย่างดีเฮีย
เข้าไปแทงเข้าเข้าเข้าไปแทงเลยมึงตัวแทงอ่ะ
ตัวกูอะตัวนิ่มเลยนู่นตัวแท้งกูข้างหลังนู่นตัวแท้งอ่ะ เฮ้ยบุชเชอร์กูแตกแล้วสตอมาสตอมานี่ไงล่ะไอสัตว์คู่กู
บอกบีบอกบี
ไม่มีฮุกไม่มีฮุก มันแดกไม่ได้ไว้ มันแดกไม่ได้ไว้
ไอ้เหี้ย
อืมสติ๊ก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 
ไอ้เหี้ยมึงเอาตั้งทางดิบูเชอร์ได้หีนี่สัตว์
เอาแล้วมันเออ
เออเหนื่อยกว่าจะฮุก
ไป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 
สวย
ไอ้เหี้ยฮุกไอ้เหี้ยโง่นี่สัตว์เดี๋ยว
โอ้พ่อมึงเลยเออนี่ไง
เออกูตายเลย สวยใบยิงใบยิงเออโดนตันไอ้เหี้ย
หวาดไปหวาดดิ
โอ้ย
มันกดปากหวอดไม่หยุดเลย ไอ้ยูรูบิกเนี่ยตีมัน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 ไว้ตีมัน
ใบตีดิใบตีดิ
เออ
กว่าจะฆ่าได้สักตัวหนึ่งนั้นลำบากเหลือเกิน
ลำบากพ่อลำบากแม่มึงไอ้เวร
เฮ้ย
กูว่าแล้วมันโดน
เฮ้ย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 
พิษพิษกูเราไปพิษพิษพิษกูเราไปพิษ
ไอ้พีกันตกพันหนึ่งอ่ะโอ้โห
อ้าว
ไอ้เฮียใบไม่สอนคุยเลยเลยเล่นยาอ่อนแม่ง
แล้วมีวาร์ปไหมกูมีวาร์ปไหมมึงวาร์ปเป็นคนเดียวมันปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะ
กูเหมือนกันทำอะไรไม่ได้
ใครแดกกูแล้วหนาบูเชอร์เนี่ย
อ่าเฮียจะลาคลิปกูอีกลูกหลี่ เวน
แล้วก็ดีพ่อวัดแม่งไงนะ
ไอเวนนี่สัตว์ กัดโอ้ย บี เค บี สวยแล้วสวยแล้วสวย
สวยสวยไป
แม่งบี
แล้วบี เค บี
เคบี
กันเบียร์แล้ว
ครับ
โอ้ บี เค บี สองตัว
โอ้โหทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเพื่อน
โอ้ยมันเอาไอโคกูไปไอ้เอ้าไอโคโง่ไอโคกูทำไมคนเดียว
ไบรอพ่อมึงเหรอ
ใบสักอย่างไว้ทำสักอย่างไว้น้องทำสักอย่าง
หรอ
เฮ้ย
ไอพี่โดนใบ
โดนใบ
ใบอันติใบอันติ ไม่มีหรอ
มันติมันติกูดาว
ไอ้ใบ
เฮ้ยมันหนืดแล้วมันหนืดแล้ว
ใบอันติ
กลัวติกูดาวยัดแม่เพิ่งมาไอ้เหี้ย เหี้ย ไปดิวับดิเราพ่อไงสัตว์
โอ้โหแล้วทิ้งไอ้ก๊อฟเลยตัวอย่างถึกมันเหลือตัวเดียวโอ้โห อะไรวะเนี่ย
แต่ตัวเดียวพีชมึงดูของไม่ได้ยัดแม่ไอ้เหี้ย
เหี้ยใบน่าเกลียดมาก
อติอติพ่ออติแม่พวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมันคูดาวได้หีมึง
ไม่ไหวอ่ะมันไม่ไหวอ่ะเต้ ยี่ถ้าไม่เล่นอย่างเงี้ยเกมมันชั่วโมงอ่ะ
แล้วมึงเดิน แล้วมึงเดิน แล้วมึงเดินหน้าหาแม่มึงไอ้ควาย
มันดึงกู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 กูตายกูโดนป้อมตี
กูทำอะไรไม่ได้ว่ะเพื่อน
กูสวยพิษ สวยมากพิษแบกไอ้ไบร์ททำอะไรสักอย่างตีได้ไหมน้อง
ตีอยู่มี
แต่ไม่ได้เล่นเลย
ทำไมมันเหนื่อยจังวะ
วิ่งหนีเพชร มาโดนนี่ไง โดนไอ้เหี้ยคิงเนี่ยคิงจับขามันมัน
เฮ้ยมันออกบิงไง
ใช่มึงต้องออกมึงจะพูดทำไมมึงต้องออกน่าจะบ่อยใบไหมเพราะไอ้ใบมันควายไม่เอาเบนเมลไอ้ไวเปอร์
กูขึ้นไปเคบีอยู่เมื่อกี้มึงเห็นกูได้เดินคุยอะไรมากไหมล่ะไอ้เหี้ยเจ็ดแม่ไม่ได้ยิงเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
ไวเปอร์ไม่เอาเบนเมล โอ้
เล่นไม่ได้ปะวะ
โอเค บี เคบี
โอ้ย
เฮ้ย กูโดนตันโอ้ย
มันเอากูไอ้เหี้ย
กูโดนตันมันเอากูเนี่ยไบร์ทเฮียมึงเห็นกูโดนไหมเนี่ยสวยพิษแบก
อืมไอสัตว์
รูบิกโดนได้รูบิกใครก็ได้เอาเถอะ
โอ้ย
ไอ้ก๊อฟระวังไอ้นี่ก๊อฟเฮกถึงปะ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เฮกเฮกเอาไอ้ก๊อฟตันไปโดน
โอ้โหเย็ดแม่เอ้ยดันคิดเอง
ไอ้ไบร์ททำอะไรวะ
ไอ้ใบไม่ทำไอ้เหี้ยเลย
ทำอะไรพ่อมึงไอ้เจ็ดแม่กูยืนอยู่ในเวน
ไอ้ใบไม่ทำไอ้เหี้ยเลย
ตอมาหนึ่งเอามาหนึ่งเอาสตอมาหนึ่งเอาสตอมาหนึ่ง ยิงป้อมมันไอ้เหี้ย
ยิงดิ ยิงดิมึงตีไกลอ่ะ
ยิงแม่ มึงไอ้ควาย
ออกฉาดไว้ออกฉาดมาตีป้อมวะ
ยิง
โอ้โหกูเหลือจะเชื่อโคตรพ่อโคตรแม่แม่ง
กูไม่ออกมั้งเนี่ยเต้เนี่ยยัดแม่นี่คือเหี้ยอะไรแต่ยิงไงเนี่ยเวทยิงไปเนี่ย
สตอมกำลังเกิดนะเพื่อนบอก
อะไร อะไร ไม่ก็กลัว
ล็อกป้อมดิ
อย่าไปตายละ
เออ หนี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 
มาถอยถอยถอยกบถอยโอ้ยพี่
อย่าไปตายละ
พีท
ตายแล้วพีทแล้วทำอะไรพีทหนีไปพีทหนีไปกูยืนสู้กับมันเอง กูถึงมากพีทตันแน่ยันแม่
เฮ้ยกูทีกูอยู่ได้เนี่ย
พี่เปิด พี เค บี มาพี่เปิด พี เค บีมากำยึดที่กูยึดกำยึดที่กูกำยึดที่กู
ข้ามพิษ ก็ไปยึดเขาก็ไปยึดเสาก็ไปยึดเสาเอ้ยก็
ต้องยึดแล้วต้องยึดแล้วต้องยึดแล้ว
มันต้องไปยึดหาย
แล้วก่อนก็ เออเราก่อนพิษ
ต้องยึดแล้วแตกกันแล้วพวกมึงอะ
ไอ้เชี่ยไปทำอะไรวะ
หนีแล้วพีท
แล้วกูตายแม่ตา
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ด้วยเด็กเหี้ยสัตว์พี่ถอยพี่ถอยพี่พี่ต้นไม้พี่พี่ต้นไม้พี่พี่ต้นไม้ไปกำลังมาพี่ไปกำลังมา
ซะ ปีต้นไม้เป็น ปีนไม่ได้ปีนไม่ทันปีนดิปีนดิ
กดไม่ได้กูกดไม่ได้
พีสตั๊ด
พี่ไปกำลังมาไปกำลังมาพี่
พีสติ๊กเออไอ้เหี้ยใบแม่ง
ไอ้เหี้ยใบไม่ทำเหี้ยเลย
แล้วมัน แล้วทำไมรูบิกแล้วทำไมรูบิกฝั่งมันฮุกแม่นจังวะ
ไอ้เจ้าไม้ไอ้เจ้าไม้พ่อมึงไงเหี้ย
โอ้ ย
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมรูบิกรูบิกฝั่งมัน
ไอ้ไม้แม่
ไวเปอร์ตีกีฟ
ฮุกแม่นจังวะ
มึงอะ
ไอ้กอล์ฟตีไหม
ไวเปอร์ตีกีฟ ไวเปอร์แวะคีฟ
ไอ้เหี้ยใบโคตรโยนไอ้เหี้ยใบโคตรโยน
ไวเปอร์แวะคีฟ
ไปคิดพ่อมากูไปฟ้าตัวที่ไหนอะกูกูจะลงได้ยันแม่
ก็ก็มึงจะอะไรนะ
ไอ้เหี้ยน้อง
ชีวิต
แล้วไอ้เหี้ยโง่นั่นไปยืนให้มันฮุกทำเหี้ยอะไรอะ
ไอ้เหี้ยใบไม่ทำอะไรเลยสัส
แล้วมึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
เอฟ เคเอฟ เค
แล้วกูว้ากูตายยันแม่มึงไม่แหกตาด้วยยีที่มันบอกว่ากูไหวกูไหวกูไม่กลัวตอมยังไงแล้วก็แตกกันไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหน มึงควายไงไบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นนะเห็นนะ
กูเชื่อ กูเชื่อ โอ้โห
โดน
โอ้เห็นตรงนู้นฮุกตรงเห็นตรงนู้นฮุกตรงนี้เห็นตรงนั้นฮุกตรงนั้นไอ้เหี้ยแม่
โดนไอ้เหี้ยเลย
ดูปีกกูดิมึงดูปีกกูดิจุบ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 
ไอ้ใบไม่ได้แบกวะ
จุบ จุบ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  กูเชื่อมันทำไอ้เหี้ยอะไรของมันมึงดูมันหลุดปะเนี่ยไอ้มึงดูมันเดินดิ
เออ
ไปนู่นเลยเฮ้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 ยไปนู่นเลยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฆ่าดิฆ่าดิฆ่าได้ฆ่าฆ่าได้ฆ่า
เหี้ยเกมนี้แพ้อะไรไอ้สัตว์
กูโดนใบ
โอ้กูแตกแล้ว
กูโดนคิงกูโดนคิง
กูโดนตันคูณสี่โอ้โห
เฮ้ย ไอ้โคเซม
โอ้ย แบกแบก
เออคูลสแลมโอ้ย
มาหลังว่ะไอ้เจ้าตอมมาว่ะ
อ่ากูเชื่อเป็นคนรีบเลย
พี่โดนตัน
ไม่ไหว
มันจะไปไหวเหี้ยอะไรก็มึงดูก็มึงดูไอ้เหี้ยอ้วนนั่นเดินดิไอ้สัตว์
อีที
ดูเชี่ยใบเดินเลยโคตรโง่อะ
อีทีไปดิ
เดินโคตรโง่พ่อมาตายคู่นะไม่เห็นนะกูไอ้ก๊อฟมันเดินตายช่วยไอ้เหี้ยโง่ได้กันอะไรยันแม่
กูต้องเบ็ดนิดนึงอ่ะ
เหี้ยกูเชื่อกูเชื่อกูอยู่กูอีกแล้วเหรอ
ถ้ามัน ถ้ามัน บี เค บี เอ้าเชี่ยไปแล้วคนเดียวเหรอ
เอา
โอ้บุชเชอร์เป็นคนเดียวอยู่แล้ว
ปล่อยแม่งตายเหี้ย
ไปทุกคน
ไอ้เหี้ยแม่
หนี
ไอ้เหี้ย คนพ่อคนแม่เมาค้างไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยบูเชอร์เอาบูเชอร์ไปแล้ว โอ้กูตายอีกคนปะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
ไปพี่พัฒน์ถอยไปเลยถอยไปเลยกูตายแล้วกูมีใบ
ไอ้สัตว์หนีเลยกู
ก็ปล่อยก็ถอยก็ถอย
โอ้ยโดนตัน
ฟอร์ตับ ไอ้ใบแตก
กูแตกเลยเหี้ย
ช่วยไปครับ
อะไรอ่ะ
บูชเชอร์แตกกันแล้ววะเฮ้ยมึงดูบูชเชอร์
เอาเฮ้ย
เฮ้ยผมกัด
ดิ
มันฆ่าได้นะ
แรงจังอ่ะตัวปลอมนี่เหี้ย
โอ้ยกูโดนโยนโอ้โหโดนคอนตัน
ไอ้ใบแตก
ไอ้หน้าหี
ไอ้ใบทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
ไอ้ใบทำอะไรวะ
ทำอะไรแม่มึงอะยิงอยู่นั่นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไอ้สัตว์
แล้วเม็ดก็ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เหี้ย
มันดูไปเล่นดิเต้
เล่นอะไรอ่ะ
มึงดูมันทำดิ
ระวัง วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เฮ้ยไอพีท มึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอพีทไอพีท โอ้โหไอเหี้ยเอ้ย
พี่นภัสมันแย่งคลิปกูอะเต้กูเลยไม่ต้องทำกูขอโทษ